มากันแล้วนะครับผมสำหรับการสปอยอนิเมะ Vanitas no carte นะผมหรือชื่อภาษาไทย บันทึกแวมไพร์วานิทัสนะครับผมตอนที่ 7-9 วู้ฮู้นะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่ช่วยกันคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมทำต่อทำต่อนะผมรู้สึกแบบมีกำลังใจมากๆเลยนะครับผม ก็นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะผมบอกเลยว่ามันยังไม่จบซีรีส์นะครับผมยังมีตอนต่อไปอยู่นะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันมีกี่ตอนนะผมแต่ว่าผมจะทำให้จบซีรีส์เลยนะครับผมเพื่อเป็นการเอาใจคนดูนะครับผม ก็ขนาดผมจะทำให้จบซีรีส์แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องดูให้ครบทุกตอนนะครับผมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับช่องผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคถ้าพร้อมฟังสปอยกันแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับผม
転んですりむいたとこ血がにじんでしみるけれ。
ตอนที่ 7 เริ่มเรื่องมานะครับผมโนเอะและวานิทัสนะผมได้มาคุยกับออก้านะผมที่ร้านขนมแห่งหนึ่งนะผมในเมืองแวมไพร์นั่นเองโนเอะนะผมและออก้านะผมได้คุยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเรื่องชาลตันนั่นเองนะครับออก้าได้ถามวานิทัสว่าต้องขอโทษชาญก่อนนะครับผมวานิทัสนะผมก็ได้ถามว่าเรื่องอะไรงั้นหรอนะผมแล้วก็ได้ปั่นประสาทออก้านะครับผม วานิทัสนะผมได้พูดเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะผม เรื่องที่ชาญดูดเลือดของวานิทัสนะครับผมและทิ้งสัญลักษณ์ครอบครองไว้นะครับผม ชาญกลัวออก้ารู้นะผมแล้วก็ได้ พาวานิทัสออกไปนะผม ชาญนะผมได้ขอให้วานิทัสเนี่ยเก็บเรื่องราวเมื่อวานไว้เป็นความลับนะครับผมวานิทัสจึงบอกว่าได้แต่มีข้อแม้ว่าเมื่อไหร่ที่ชาญกระหายเลือดเนี่ยต้องดูดเลือดเขาคนเดียวเท่านั้นนะครับผม ตัดภาพมาที่ตอนเย็นนะผมณคฤหาสน์ที่มีคนเล่นดนตรีและเต้นรำกันอยู่นั้นนะครับผมโดมิได้ชวนให้ชาญมาเต้นรำด้วยนะครับจึงทำให้โนเอะและวานิทัสต้องเต้นรำด้วยกันนะครับผมเฮ้ยเก <laughs> โนเอะได้ถามวานิทัสว่ารู้จักความรักไหมนะครับผม วานิทัสก็ตอบกลับไปว่าไม่รู้นะผมแต่ก็บอกว่าเวลามองชาญเนี่ย หัวใจของเขาจะเต้นแรงนะผมนั่นแหละคือความรักของเขานะครับผมพอเช้าอีกวันนะผมโนเอะก็ได้เตรียมตัวไปพบลอร์ดรูสบุนนะผมที่คฤหาสน์ของลอร์ดรูสบุนนั่นเองนะครับตอนที่ 8 พอมาถึงที่ที่ทำงานของลอร์ดรูสบุนนะครับวานิทัสก็คุยกับลอร์ดรูสบุนเรื่องของชาลาตันและคำสาปนะครับลอร์ดรูสบุนได้ถามวานิทัสเกี่ยวกับตำรานะผมแต่วานิทัสได้บอกว่าถ้าให้ไปพบกับราชินีของเหล่าแวมไพร์เนี่ยจะบอกเกี่ยวกับตำรานะครับลอร์ดรูสบุนถามว่าไปพบเพื่ออะไรนะครับผม วานิทัสก็ได้ตอบกลับไปว่า เพราะว่าราชินีเนี่ยเป็นผู้ต้องคำสาปนะครับผมลอร์ดรูทบุญนะผมทนไม่ไหวที่ดูหมิ่นราชินีของพวกแวมไพร์นะผมก็เข้าไปบีบคอของวานิทัสนะผมปางตายเนื้อผมออก้าก็ห้ามไว้ทันไม่ให้ฆ่าวานิทัสนะครับผมลอร์ดรูทบุญก็ได้ไล่พวกเขาออกจากเมืองนะผมพอออกมาจากเมืองแวมไพร์นะครับวานิทัสได้ไปรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นกับออลล็อกนะครับออลล็อกโกรธจัดเลยนะผมปาหนังสือใส่วานิทัสไม่หยุดโนเอะและวานิทัสนะผมได้ดูคดีเกี่ยวกับแวมไพร์ที่หายไปนะครับผม วานิทัสนะผมก็ได้ไปหาดันเต้นะผมเพื่อหาข้อมูลแวมไพร์ที่หายไป ดันเต้นะผมได้บอกว่าพวกที่ลักพาตัวแวมไพร์ก็คือชาร์เซอร์นะผม ดันเต้นะผมได้โยนกระดุมมาให้วานิทัสนะผม พอวานิทัสเห็นก็อึ้งไปนะครับ ภาพได้ย้ายมาที่พิพิธภัณฑ์กระดูกแวมไพร์ที่ได้สู้รบกับมนุษย์นะครับวานิทัสได้มาที่นี่เพื่อ หาพวกที่ลักพาตัวแวมไพร์นะผมแต่ก็ไม่เจอ วานิทัสนะผมได้เข้ามานอนบนหลังคาโรงแรมและดูกระดุมไปด้วยนะครับผม วานิทัสตั้งใจว่าจะไปบุกฐานของชาร์เซอร์นะผม โนเอะได้ตามไปด้วยนะผมวานิทัสกำลังจะงัดประตูเข้าไปนะผมแต่ยามก็มาเห็นพอดีนะผม วานิทัสผมได้ขโมยชุดมาใส่นะผมและ ลงไปชั้นใต้ดินนะครับวานิทัสนะผมก็ได้เจอกับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในชาร์เซอร์นะผมชื่อ ฟอร์ทิสนะครับผมวานิทัสนะผมได้ตีเนียนว่าหลงทางเข้ามานะครับผมฟอร์ทิสนะผมได้อาสาว่าจะไปพาไปหาทางออกให้นะครับแต่ก็ถูกฟอร์ทิสหลอกนะครับผม วานิทัสนะผมถูกขังอยู่ในกรงโนเอะกำลังจะถูกฟอร์ทิสสังหารนะครับผมเพราะฟอร์ทิสรู้ว่าโนเอะเป็นแวมไพร์นะครับตอนที่ 9 หลังจากที่โนเอะโดนระเบิดแสงทำให้โนเอะรู้สึกว่าโลกสมการกับโลกความเป็นจริงเนี่ยปนกันอยู่นะครับวานิทัสนะผมจึงบอกให้โนเอะหนีไปนะครับผมนั่นจึงทำให้รู้ว่าคนที่โรลองจับอยู่ในคุกเนี่ยคือวานิทัสนะผมที่เขากำลังตามหาอยู่นะฮะและก็ได้เข้าไปหาวานิทัสนะผมและพูดว่านายคือวานิทัสสินะผมอยากเจอนายมาโดยตลอดเลยนะครับผมและก็พูดอีกว่าเป็นประสงค์ของพระเจ้าแน่เลยนะครับผมแวมไพร์หลอกนายให้ทำสินะผมฉันจะจัดการแวมไพร์นั่นเองนะครับผมวานิทัสนะผมก็ได้ข่วนหน้าโรลองไปทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็บอกว่าเขาทำไปเพราะความต้องการของตัวเองนะผมโรลองร้องไห้นะผมเพราะคิดว่าวานิทัสเนี่ยเดินทางที่ผิดนะผมเลยจะจัดการกับโนเอะนะฮะผมให้วานิทัสเนี่ยรู้ถึงความรักของพระเจ้านะครับผมโรลองก็คือฟอร์ทิสนะผมไม่รู้ว่าอันไหนชื่อจริงอันไหนชื่อเล่นนะผมก็เรียกว่าฟอร์ทิสในตอนที่แล้วนะครับผม ตอนนี้มันชื่อโรลองนะครับผมโอเคโนเอะนะครับผมสู้โรลองไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าโรลองแม่งโหดสัตว์รัสเซียนะครับผมแล้วก็โรลองใช้ดาบแส้ฟาดไปที่โนเอะนะครับผมโนเอะก็พุ่งไปหยิบเชิงเทียนมาเกี่ยวไว้นะผมทำให้เกือบผนึกการโจมตีของโรลองได้นะผมแต่ไม่ใช่เลยนะครับ โลลองกดปุ่มอะไรสักอย่างนะผมที่ทำให้ไฟฟ้าออกมาจากอาวุธนะผมแล้วก็ช็อต โนเอะนะครับโลลองกระโดดเข้าไปจะไปฟันโนเอะนะครับวานิทัสเนี่ยได้มาช่วยไว้ทันแล้วก็หนีไปได้นะครับผมวานิทัสกับโนเอะนะผมก็ได้มาหลบที่หลังกำแพงนะผมทั้งคู่ก็คุยเกี่ยวกับแผนกันเล็กน้อยนะผมแล้วก็วานิทัสก็ได้บอกว่าที่เขามาที่นี่เนี่ยไม่ได้มาสู้กับชาร์เซอร์นะผมแต่มาหาด็อกเตอร์มอโรนะครับผมที่เคยจับตัววานิทัสมาทดลองนะครับโลลองนะผมได้แจ้งสมาชิกซัสเตอร์นะผมว่ามีผู้บุกรุกนะครับผมพอโลลองออกมานะผมก็พบว่าลูกน้องโดนเล่นงานจนหมดแล้วนะครับวานิทัสนะผมได้จัดการลูกทีมของโลลองไป1คนและบอกโนเอะว่าจะใช้ผู้หญิงคนนี้เป็นตัวประกันเพื่อหนีนะครับโนเอะไม่ยอมนะครับผมเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะครับไม่อยากให้ใช้เป็นตัวประกันนะผมทั้งคู่ก็เถียงกันนะครับวานิทัสนะผมก็ได้พูดกับโนเอะว่าแวมไพร์ก็เป็นซะอย่างนี้เนี่ยมีพลังแต่ไม่ใช้นะผมจึงทำให้โนเอะนะผมตกลงใช้แผนของวานิทัสแบบโกรธๆนะครับผมแต่แทนที่จะใช้ผู้หญิงนะผมกลับใช้วานิทัสเป็นตัวประกันแทนนะผมและโยนวานิทัสไปให้โลลองนะผมโลลองก็รับนะผมแล้วก็ได้เสียหลักไปนะผมโนเอะนะผมได้บอกว่าที่พวกเรามาที่นี่เนี่ยเพื่อตรวจสอบคดีคดีหนึ่งนะครับผมพอพูดจบพวกวานิทัสกับโลลองก็จับเข่านั่งคุยกันนะครับผมมึงเพิ่งต่อสู้กันตะกี้เองหลังจากที่โลลองได้ฟังเรื่องราวที่มอโรยังอยู่ที่ฐานชาร์เซอร์นะผมโลลองนะอาสาจะไปด้วยนะผมและได้ขอโนเอะเป็นเพื่อนเฉยเลยนะครับผมมึงเพิ่งต่อสู้กันนะเว้ยมึงขอกันเป็นเพื่อนกันซะแล้วนะครับผมคิดต่อๆกันดีกว่านะผมวานิทัสนะผมก็ได้นำทางไปหาด็อกเตอร์มอโรนะผมพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยด็อกเตอร์มอโรก็ต้อนรับอย่างดีเลยนะครับผมผมชอบหน้าวานิทัสตอนจบมากเลย <laughs> จบครับผม จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการสปอยอนิเมะเรื่อง Vanitas no Carte นะผมหรือชื่อภาษาไทยบันทึกแวมไพร์วานิทัสนะผมตอนที่ 7-9 นะผม ก็ก่อนที่ผมจะปิดคลิปนั้นนะครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะผมที่คอมเมนต์ว่าอยากดูต่ออยากดูอีกทำต่อทำต่อนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณจากใจเลยนะผมรู้สึกแบบมีกำลังใจขึ้นมาเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมทำอีกก็คอมเมนต์ไว้นะฮะนะครับผมจะทำให้จบซีรีส์เลยนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับผมเรื่องนี้นะผมดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป Bilibili นะครับผมสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย